อืม ขาเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรลองนิดหน่อย
ทุ่มเทก็ส่วนหนึ่งแต่ต้องระวังด้วยถ้าตายไปจะสูญหมดทุกอย่าง
ฉันก็แค่อยากช่วยแพทไม่อยากให้ถลำลึกไปกว่านี้
เข้าใจ พยายามก็พอ อย่าคิดมาก
แต่ฉันว่าที่แพทหนีไปได้ เพราะมีคนคอยช่วยอยู่
เออ ทำไมอ่ะ
ดูเหมือนเขารู้ว่าพวกเราอยู่ที่ไหนกันบ้างแล้วก็หนีไปทางที่ไม่มีคนนายไม่แปลกใจเหรอ
เรื่องนั้นก็คิดอยู่เหมือนกัน ที่ผ่านมาพวกเขาหลบหูตาตำรวจได้ เหมือนรู้แผนของเราล่วงหน้า
คุณตำรวจ ไงคุยกันอยู่เหรอฮะ พวกคุณไม่ได้โกรธกันเพราะเรื่องอากุยหรอกเหรอเนี่ยฮะ
ที่นี่ไม่ต้อนรับนายไสหัวไป
อย่างน้อยเราก็เคยร่วมงานกันไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ โลกนี้ช่างไม่ยุติธรรมนะ คนที่อยากเป็นตำรวจที่ดีกลับถูกไล่ออกแถมยังถูกคนใส่ร้ายอีกด้วย
ไม่มีใครใส่ร้ายนาย นายไม่คู่ควรที่จะเป็นตำรวจ
ไม่เป็นตำรวจก็ไม่เป็นไรหรอก ยังมีหลายที่ที่พิสูจน์คุณค่าของฉันได้ แต่คนที่เหลืออยู่ ก็ใช่ว่าจะเป็นตำรวจที่ดี ทำอะไรนะระวังไว้ด้วยล่ะ
เสือเลยกลับดีกว่าปะ
นี่ผมไม่ได้ว่าคุณสักหน่อย
อืม
คุยกันต่อดีกว่านะความจริงผมพูดถึงหวยเซอร์ เขาเก่งจะตายสาวเชียร์เบียร์ยังผลักซะขึ้นเป็นคนค้ายาเสพติดได้ให้ไปยึดอาชีพเจนดันดีกว่าละมั้งแบบนี้นะฮะ
ว่างพอหรือยัง
เฮ้ยนะ อืม
โอเค ไม่อยากให้ฉันอยู่เลยไปก็ได้ ก็ได้ อ๋อ <laughs> แต่ยังมีเรื่องสำคัญที่จะบอกนะ สิ่งที่พวกนายทำฉันรู้เช่นเห็นชาติทุกอย่าง หน่วย เอ็น บี มีพวกนายทำงานจบกันแน่แน่ Goodbye sir.